สิกินหลายไปที่สิไข่
ครับมื้อนี้แม่ได้เห็ดเผาะมา คนเบิ่งล่ะแม่ แม่นเห็ดเผาะอยู่บ่นี่รึอิหยังมีแต่ฟอด ต้มแต่เห็ดซะก่อนบ่ทีแรก ล้างแล้วบ่นี่
ล้างแล้วก็ต้มสั่นน่ะ
ล้างแล้วก็ต้มเลย
อืม
ครับแกงเห็ดเผาะ สูตรแม่ครับ อยู่ในตึง แต่แม่สิใส่ผักหวานนำ
เฮ้ยอันนี้แกงต่างหาก
แกงต่างหากบ่
แกงอีหลอกต่างหาก
แกงเห็ดเผาะกับผักหวานต่างหาก
อืม
ต้มแต่เห็ดเผาะ อันนี้แกงเห็ดเผาะครับ แล้วก็ใส่พริก นี่ครับเห็ดเผาะลูกหวานแม่ แตกใส่คน โอ้
นึกว่ามีอันนั้นแตก มันเฮ็ดผีเบียว
เขาให้บ่
อืม
เจ้าให้ฟรีว่าซั่นแม่ว่า
ก็ขึ้นรถน้ำ รถละห้าร้อย
โลละห้าร้อย หลายปานใดนี่เขาให้
สองร้อย
สองร้อย บ่พอครึ่งโลครับ
สองร้อยห้าสิบ
ครึ่งโลต้องสองร้อยห้าสิบ ครึ่งโลเหรอซั่นอยู่นี่
ไปเห็นนะ
อื้อใส่ปลาแดกหอม
เขาเอาไปขาย รถน้ำไปเอาเขาเดี๋ยวผู้เดียวพอได้มา อืมมาเมียน้ำสุขคำพิมูลได้มา โอ้ยพญคมไปอยู่บ้านน้องแจ้งต่อมาสั่น เลยขึ้นมาน้ำ
เขาเจ้าเก็บเองบ่
เร็วเขาไปเอาน้ำหนาวมันจะใช้ละน้ำ
รับมาบ่
มันใช้ละน้ำหนาว
เจ้าไปหามาบ่แม่
เขาจะไปรับ
ชูรสน้ำปลาปลาแดกครับ ตำพริกชูรสน้ำปลาปลาแดก
ตู้ไหน
มันต้องมีใบอันส้มส้มด้วยแหมเป็นเคี่ยก่อนแหม ใบอิหยังเกาะ ฮะ บ่มีบ่
อยู่ไม่มองจงไปอยู่
โอ้ยใบที่ใส่อันแกงเห็ดแต่ก่อนน่ะแหม
โอ้ย ยังต้องเห็นหลงโงกเนาะ
เออนั่นล่ะใบที่เป็นเคี่ยอยู่น้ำปลาแต่ก่อน
สมองแอบอันนี้มองด้วย
สมบักแอบเขาเจ้าเอิ้น
อืม
บ่หามาเลยแม่
เลยเห็นหลงโงกบ่ออกนี่คือสิ
ต้องเห็ดละโงกออก
อืมนี่น้ำเห็ดหลงโงก
มะเขือแม่ยังนี่
โอ้ยก็ตำบักทั่ว
ไว้กินตำบักถั่ว เดี๋ยวเป็นเมนูแกงเห็ดเผาะครับตอนนี้ เล่นเกมฆ่าไปอยู่เด้อแม่นี่เฝ้าแกงมาเร็ว
มาเร็วเนาะเอาไปเถอะ
เอาเฮ็ดมันแล้วก่อนได้ไหมล่ะ
เอาแต่ เอาแต่แกงเห็ดเผาะไปเราอันนี้มันบ่ได้ยาก
งั้นซุมนั้นก็ยามกินจั่งเบิ่งอีกเที่ยหนึ่ง อันนั้นแกงดูอยู่ ใส่ส้มนี่ใส่ส้มใบม่วงบ่แกงเห็ดเผาะนี่
ใส่สมเม็ดใบมงเห็ดเผาะเอาลงเลย
เอาเลยบ่ ครับใส่ใบม่วงนะครับอย่าใส่หลายที่ส้มคัก
นี่หน่อยใส่ไป
แม่คือใส่ใบมะขามเปียกซะแม่อู้มะขามอ่อน ใส่ใบม่วงก็แซ่บคือกันบ่
โอ้ยใบม่วง
แม่นอีหลีใบม่วงแซ่บกว่าใบบักขามครับ แต่แม่ว่ามันน้อยโพด พอดีส้มอยู่บ่
ลมแล้วได้
แกงเห็ด อันนี้ก็ยังเฮ็ดให้มันส้มแหมมันเป็นหยังส้มแล้วมันสิแซ่บบ่
สมเฮ็ดหวานต้องสมสมเป็นแซ่บ
เห็ดเผาะมันต้องส้มส้มครับแม่ว่ามันจั่งแซ่บ
มันจะมีความนัวแกงเห็ด แกงเห็ดหยัง
เห็ดระโงกก็ส้มคือกันล่ะ
แกงเห็ดโง่ก็ใส่สม
อย่าลืมเห็ดระโงกมาแกงเด้อแม่ ซดน้ำโก๊กโก๊กกับเห็ดเผิ้ง
ว่ามันดอก
เห็ดตะไคร้ดองมาตำ แต่ว่าเขา แฟนคลับบอกว่าเฮ็ดอั่น ส้มปลาให้เบิ่งจักเที่ยแหน่ส้มปลาหยังก็ได้แม่ แล้วก็บอกว่าเฮ็ดได้เบิดคือเก่าเขาว่าปลาอั่นแซลมอนเฮ็ดได้บ่
ก็ได้เบิดทุกอย่าง
ปลาแซลมอนเคยเห็นอยู่บ่
ปลาหยังก็ได้
บ่ เอามาเฮ็ดส้มให้เบิ่งจักอย่างแหน่ แต่แฟนคลับจากย่างกุ้ง อยู่พม่าเลาว่าเฮ็ดส้มปลาตองให้เบิ่งแหน่ มื้อนี้อยู่พม่าแหมแม่ มาไปเที่ยวแหน่ว่าซั้น
มันก็แล้วแล้วไปโลด
เอ้าเลี้ยวจั่งใด
แนวกินจั่งตักใส่
ต้มมันเปื่อยส่ำใดก็ต้องเบิ่งก่อนนะแหม
อีกสี่ห้านาทีก็สุกแล้วแล้วก็เอาผักอีตู่ใส่ก็พอ
แค่นี้
อืมแซ่บ
อืม แกงเห็ดเผาะ ต้องใส่ส้มเท่านั้นครับ
ช่วงช่วง
ปลาแดกนัวนัว
ช่วงเขา
อันนี้แม่สิแกงอีลอกกับ
อืม
ผักหวาน แค่นี้แล้วก็มีตำบักถั่ว
อืม
ปิ้งปลาด้วยเด้อแม่
ปลาเยอะไปเลยน้ำตาล
แต่ว่าแกงแกงเห็ดเผาะนี่บ่มีอั่นข้าวเบียร์แม่นบ่แม่
บ่
แต่ว่าอันนี้ต้องใส่ข้าวเบียร์ครับแกงอีลอกแกงผักหวาน น้ำยานางแล้วก็ข้าวเบียร์ ถ้าแกงเห็ดเผาะนี่ต้มสุกสุกแล้วก็ ตำพริก ปลาแดกน้ำปลาผงชูรส แล้วก็ใส่ส้มครับมีใบบักขามอ่อนก็ใส่ใส่ใบมงก็ได้ คือมีใบตันผักแกงระโงกอยู่ทุ่งมันแม่เอิ้นหยังบุนี่ยาน ผักหยังเกาะแม่ ฮะ
เขาอดยาก
ผักออบแอบ
คนมักยาก
ถ้าคนรู้จักสิรู้แหล้วครับมันจะเป็นเครือเก็บเห็ดระโงกนี่ต้องได้มาครับแต่ก่อน จะเป็นส้มที่สมใส่แกงเห็ดระโงก ตักให้เบิ่งหน้าตา เห็ดเผาะหนังอยู่บ่แม่นี่
อืม
โลละห้าร้อยว่าซั้น
เจ้าของโลละพันมันลง
ลงแล้วเริ่มราคาลงแล้วครับเดี๋ยวก็ได้ซดกันยำกรุบกรอบกรุบกรอบ แตกในปากกรุบกรุบ
อืม มันถึง
แพงบ่มีคนได้กินง่ายเดะนี่ เดี๋ยวชิมให้เบิ่งครับชิมให้เบิ่งจักคำก่อน
โอ้โห
ใส่แล้วเมื่อกี้ใส่แล้ว แต่ว่าต้องล้างดีดีมันจั่งสิบ่หักเห็ดเผาะนี่ สุดท้ายต้องใส่ผักอีตู่ลงไปคือจบงาน เห็ดถอบคนไทยเอิ้นเห็ดถอบ บ้านเราเอิ้นเห็ดเผาะ ว่าเห็ดเผาะก็ได้
เฮ็ดเถิดฮ้อนเด้อต้องขีดไปเด้อจะยำได้แค่ เทียบสองขางนี่หั่นแซ่บครับเนาะ มันตักใส่ได้ขนาดเห็นแล้วเนี่ย
แซ่บมาก นัวปลาแดกครับหอม ไม่กลางไหมแม่ แซ่บหลาย
แต่ว่ามันได้
ตำบักถั่วเข้ากันเลย กับปิ้งปลาเท่านั้นจบเลย ครับครับครับแกงเห็ดเผาะ จานบ้านๆ ใส่ส้มใบม่วง ปลาลูกแซ่บครับ มีพอหนังพร้อม รับเขาเจ้ามาจากตลาดเขาเจ้าเลยให้ว่าซั่นแม่ว่าจักเห็ดเบี้ยผีเบี้ยบ่ผีเบี้ย
มันสิเข้มมัน ต้องไปกินมันตกตกนั่น
เฮ้ยเดี๋ยว มันจะออกทางเพิ่มปลาแดกนัวปลาแดกนั่นล่ะเรามัก
ยำหนำพอดี
อืม
ขันจางแล้วมันก็แซ่บ
ต้องเอาทีละจางมันบ่แซ่บ แต่มันนัวปลาแดกสุดๆนี่ก็คือเสร็จพิธี แกงเห็ดเผาะ โอเคเลยแล้วแล้ว
หอมบ่
เรียบร้อยครับหอมมาก
หอมที่เห็นอะไรอย่างที่อย่างที่ตัว
เห็ดอันนี้ก็เห็ดละโงกอันนี้แซ่บแม่ อันนี้อันนี้แล้วแบบว่า
คนละอย่าง มันคนมา
แล้วแม่ตำถั่วครับเดี๋ยวรอตุนตอนกินครับวันนี้ นี่แม่แกงอีหลอกครับผักหวาน
อืม
น้ำยานั่งตำพริกใจเท่านั้น
แกงโดด
แกงเพียวๆเลยแม่มักแบบนี้ครับ
อืม
มันบาน
แกงซื้อสีเป็นไง
จีจีบ่ได้ดอกเพราะว่ามีปลาแดก จีดีเขาบ่ใส่ปลาแดก ต้มอีหลอกก่อนขั้นแรกแกงอีหลอกแม่
ที่เราสุกแล้วก็กินเลย คือปลาของมัน
เนี่ยปลาที่ปิ้ง หรือว่าปลาตัวใหญ่นะเนี่ยนะ
หุ่นตัวใหญ่อยู่ข้างหลัง
บ่
ปลาดุกยักษ์เงินสิเกียง
จะมีอยู่ครับปลา
กระมัง มันขัง
ชมเห็ดเผาะสุกเดี๋ยวกันว้าว ครับสดยำแตะแปะแปะในปาก แซ่บมาก เห็ดเผาะ แกงใส่วุ้นเส้นทั้งมือนะอยู่ไสแม่
ข้างหลัง มันขังแทนข้างหลัง กระมังมุมเนี่ย
อ๋อนี่บ่ ครับค้างปลาแม่ เก้าอี้มาคุ้มๆ โอ้หลายตัวนี้
มันยัก
ดุกยักษ์มาสั่นแม่ว่าได้ปลาดุกยักษ์มา โอ้สองตัวใหญ่เลย เต็มถาดเลย ตุ้งจิกมาใส่เห็นยังไงนะ ครับ การขังปลาแม่ต้องเอาใบมาใส่ใบไม้มาใส่พร้อม จังมันจังเย็นแม่ว่ามันจังคืออยู่บ้านมัน
มันก็บ่ดีมันก็เย็น
จังบ่ดิ้นมันจังบ่
ก็บ่ตาย
มันจังบ่ดิ้นกระด้งบ่ตุ้ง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  จังบ่กระโดดหัวต่ำนั่นต่ำนี่หัวถลอกปอกเปิก นี่หลอก ปิ้งตัวเดียวครับ
ไว้นะที่รอสุก
ดอกสุกแล้วบ่
เล็กน้อย ที่รอมันต้องให้สุกเรียกว่าสุก ขั้นปากปากเบี้ยวแรงๆนะ
ดอกแกงบ่เป็นขั้นอีหลีเนี่ย
อืมต้มเหมือนกัน
เอาต้มให้อีหลอก
ต้มให้สุก
สุกครับ
ต้มให้สุก
นั่นให้ตำมะคั่ว ปลาแดกนัวๆ ได้ไหม
อืม
ตำบักถั่วก่อนก็ได้มีใส่หยังบ่
ไม่น้ำไม่ดีที่หนึ่งให้ที่ เศร้าเลย
ปั้นไปเลยล่ะย่านเสียงป่าเลยนะ
ก็ไปนอนเลย
นอนแล้ว มันสินอนผู้เดียวได้อยู่
เอาไป เอาไปนอนในถ้ำแล้ว
นอนได้ทำ เบิ่งดิหมองเบิ่งหมองที่หลบภัยปั่นกันครับ ปั้นถ้ายามฝนตกป่าห้องสิมาหลีหลบ ตามมาดูที่ปั้นหลบภัยนะครับ ไว้ถึงเปิดพัดลมให้พร้อมย่านฮ้อน เปิดพัดลมให้วือวือไหน ปลอดภัยสมบัติมาอยู่ไหนยังสิ โอ้ย ปลอดภัยแล้วบ่ตายแล้วสมบัติฟ้าห้องบึมบึม โอ้ยขี้โง่ปั้น ไม่ตึงรวยอยากผมจัดเฮ็บให้มือนี่นอนสบาย อืม ปิดประตูไว้สั่งปิดประตูไว้
นี่ยังไงเนาะ
ให้เป็นธรรมมันยังปลอดภัย แม่ได้แอปเปิ้ล กับมะม่วงแก้มแดง มะม่วงแก้มแดงเขาจะเอิ้น หอมแต่บ่ค่อยหวานปานใดครับม่วงแก้มแดง แม่ได้ไส้กรอกมาครับพอดีเลยซิม กินจะเบิดแล้ว ไส้กรอกวุ้นเส้น แซ่บมาก
มันฝนตกมาอีกคน
มันก็สิตกเพราะฝนฟ้าร้องฟ้าเหลี่ยมครับ
ไม่ได้
ตกเบิดมื้อมื้อนี้ตั้งแต่เว็นจนค่ำ ว่าสิออกไปเล่นทางนอกก็บ่ได้ไปเลย
ลูกหลาน อืม
ใส่ผักหวานลงไป
แล้วก็ไฟดับ
แม่น มันมีไฟสำรองอยู่ดอก แกงอีหลอกอย่างเดียวกับผักหวานแค่นั้น จะถูกแกงเห็ดเผาะไปแน่นอน
อืม หลอนเนาะ
เราเบิ่งตอนชิมครับ ครับแกงอีหลอกหมูไหมแกงเห็ดเผาะเห็ดเรียบร้อย อันนี้จังแม่นแกงอีหลอก
อย่างนี้หลอนแป๊บๆเลย
สองอย่างครับเด็ดถึงมือจูแกงครับ อันนี้ตำบักถั่ว
กับข้าวร้อนร้อน
แม่น แล้วก็ ปิ้งปลาดุกสดๆ ไฟแห้งไปบ่แม่นี่ก็จังเกรียมมากแท้ อันนี้มะม่วงหวานๆครับมื้อนี้กินข้าวสามคน พอครับ นี่คม มีเอ็ดถึงเสียบก็อยู่กับบ้าน บ้านแม่แล้ว เดี๋ยวสด แกงเห็ดเผาะสู่เบิ่งครับแซ่บๆเอาฮ้อนๆเพราะว่า แซ่บมาก
ฮ้อนกันเนาะ
แกงอีหลอกจังฮ้อนบ่มีเทียบอ้วนเห็ดเผาะ
เขาเย็นเนี่ย
เย็นบ่
อืม
บ่ดี
มันมันหวานนัวเจ้าว่าเค็ม
โลแพงครับเพื่อจะได้กินเนี่ยเห็ดเผาะนี่
ถ้าเฮาฝนตกมันก็สิเกิดฮอดบ้านเฮาอยู่ล่ะนี่นี่ล่ะเฮ็ดพอดิ เกิดแล้ว เอ้า
มันตำบักถั่ว
อืม
นี่ครับครับเขาหอมมากบักถั่ว เราไปลุกได้ แซ่บมากครับ แนวแซ่บ เขาแบบฮ้อนๆเลย ควนสุยๆ
มันแซ่บครับ
แม่ว่านี่แห้งแซ่บครับ
ลองมันตัวปากบ่พุง
นัว
แต่ก็แกงเห็ดฝา
ลองเบิ่ง
ฮ้อนฮ้อน
อืม ราคาเด้อ
อาจจะพุ่งดิ
สามพัน
ต้องเป่าวันเนี่ย
โป้งกันแล้วก็บ่โตน
เก็บความร้อนได้โดนครับอีหลอก ต้องเป่าก่อนครับ
แบบบ่ธรรมชาติ
ครับ อีหลอกก็คือแซ่บผักหวาน แซ่บมาก
สังเกต เป็นอื่นห้องก็
ตำบักถั่วแซ่บครับกับข้าวร้อนๆซื่อนี่ก็ ที่หนึ่งเลย
เป็นอื่นห้องก็
ข้าวมะเขือสด
ธรรมชาติพ่อแม่ เฮ็ดจั่งซี้กิน บ่ได้ไปใส่เนี่ยหยัง
แต่ก่อนแพงกว่านี้อยู่กับแม่ ให้พอเนี่ย
อืม ทุกปีก็ห้าร้อยสามร้อย มีตาแล้ว ลงมาแล้วมันหลายแล้วยัง จังน้อยแล้วบ้านเราก็สิเกิด
มันจะมีเนื้อในแบบ กรุบกรุบมันมันๆใส่ในมันไม่แซ่บครับเห็ดเผาะ น้ำนองว่าจะเป็นมันอุ่ม สุดยอด ครับมาก ถั่ว ดูสิ่งเขาสดเนี่ยแบบนิดนึง
คนที่ตกอีกแล้วเรา
แกงอีลอแม็กแซ่บไปเลย แกงขุดลอก
บ่สนเนาะ มันก็ได้ เป็นของหวานนะ
ปั่นดีเนี่ยผมครับตอนนี้ เป็นการเสียงฟ้าห้อง
เปิดประตูไว้เลย
เอ้าเดี๋ยวแล้ว
พุ่นพงพุ่น
เอ้าไฟฟ้าคุณฉันบอก ย่านครับ แกงเดือ แกงอีลอก แซ่บ
กินหยังมาจ้ะ
แรกสามคนครับ
ตำบักถั่วน่ะ โอ้ยคิดว่าบ่ก็ได้กิน มื้อน้ำไปที่หัวมือบ่พอ
บักม่วงมันแซ่บเลยว่ะ แอปเปิลครับบักม่วง
มันสุก มองต้องให้มันสุกๆได้หลายมื้อบ่ฮะ
เนาะ
สุดตรงนี้โอ้ใจเย็นใจเย็น พอกำลังกินเขาอยู่ กินของหวานแล้วมันจะออกแล้ว กินแน่นอน ฝนมาตกไล่ก่อน
ว่ามันสุก
แล้ว ไหนด้วยนะคุณ
มันบ่พากันกินมันบ่พากันมี มันพากันมีวาสนา
กินปลาได้ไหม เป๊ะบ่อยากกินข้าวบ่ เป๊ะหิวข้าวแล้วบ่
โอ้ยอาจารย์ฝนตกน้อง คืนเขาเขา
ก็ตักไหมแม่หลายแล้วกัน โอ้กินมะม่วงแล้ว ฤดูนี้นามะม่วง แอบไปอยู่ครับแสบกระบาดเนาะ โอ้แม่
กินก็กินเอาหลังไป
ฉีดวัคซีนครบปีพอดีแสบครบปีมื้อนี้ครับ หนึ่งขวบเต็ม ทั้งหลัง ขอรู้แพงครับ ไปได้กินเดี๋ยวนี้แสบคักเลยล่ะ แต่มื้อนี้ซื้อให้เบิ่งเท่านี้ครับพอดีมีธุระวันอิ่มได้นี่ครับละอิ่มได้นี่
ฮะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ